เอาวันนี้ก็จะพาไปเอาไปตีไปเอาผึ้งใหญ่เด้อ มีคนเลี้ยงงัวบอก ให้ไปเอาผึ้ง คนเลี้ยงงัวเห็น อ่า ว่าอยู่ตรงฝาย บนปากท่อต้นมะม่วงใหญ่ ก็เลยจะเนี่ยกำลังจะไปดู ไม่รู้ว่าจะมีคนเขาเอาหรือยัง โอเคครับผม ไปถึงจุดที่หมายเดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับ โอเคครับผมมาถึงที่หมาย เตรียมอุปกรณ์แล้วครับผม มีจริงครับผมรังใหญ่ลงเริ่มเลยครับ รังใหญ่เลยกี้เอ้ย หุ่น หุ่นเด้อหุ่นเนาะ ครับผม เตรียมครับอันนี้เอาบันไดมาพร้อมอยู่สูงครับ อยู่ต้นมะม่วงใหญ่ครับผม โอเคครับผมเตรียมของสัมภาระ ผมก็มาเป็นลูกมือเด้อวันนี้เด้อ ต้องให้พันให้เซียนเขาเอาครับพันเดชครับผม พันเดชหนองมะค่า ตีมันแล้วนักต่อนัก โอเค นะครับใช้ปีบด้วยครับปีบ ใช้ปีบ ปีบอูดควน กากะเพรา ขึ้นแล้วครับผมพานขึ้นไปแล้วครับผม พานเดชขึ้นไปแล้วครับผมจุดครบแล้วครับ นะครับผมขึ้นไปแล้วครับผม ก็ใช้วิธีเนี่ยครับอูดควันครับผม มันอยู่สูงเนาะครับเนาะเชิงพลุงพลังหน่อยหนึ่งอะเด้อเก แต่ผานบอกว่า ไม่ใช่ปัญหา นะครับผม นี่เด้อครับผมส่วนของผมอยู่ข้างล่างครับผมควร เนาะต้องปลอดภัยไว้ก่อนของอะไรจะประมาทเด้อครับ ห้ามประมาทเด็ดขาด เนาะ โอเคขึ้นไปแล้วครับผมพานขึ้นไปถึงถึงรังแล้วครับ ก็มาดูมาลุ้นกันว่าจะมีหัวน้ำ ใหญ่แค่ไหนจะมีหัวน้ำมากน้อยแค่ไหนครับผม พานพาน โอเคลังลังเป็นลังยังพาน เป็นแล้วเนาะ พาน บอกว่าเป็นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ว่า จะเป็นยังไงว่าจะหัวน้ำจะเยอะหรือยังไง โอ้โหครับเห็นแล้วครับเห็นเป็นรูปลังมาลางๆแล้วครับ นี่ครับผม อ่า ตอนนี้ก็ โอเคครับผม แต่ส่วนผมก็อยู่ข้างนี่เด้อครับผมครบผมนี่ครับควร <laughs> ครับผมเสียงแม่ครับผมแม่บินแล้วครับ ครับผม ได้ยินเสียงไหมครับผม ครับผม หลังสวยๆครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการปาดแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผม ไปมาลุ้นกันว่าจะได้หัวน้ำเยอะไหม อ่าลงมาแล้วครับผม โอเค ครับผมสวยๆครับ นี่ครับผม สวยๆครับผม พอได้อยู่ครับผมหัวหน้าลังสวยๆครับ รังสวยๆครับผม